คนดูวันนี้คือผมเล่นหนึ่งสี่นะครับทุกคนผมไปเจอแบบเหลี่ยมอ่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ปานมันชุบกันพร้อมตี ปาดโทเกินไปหรือเปล่าชุบกันอีกด้วยเกินไปอ่ะทุกคนเล่นก็โกงนะจะมาชุบกันอีกอ่ะโอ้โหผมรับไม่ได้อย่างเงี้ยผมรับไม่ได้
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสัวโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เพราะผมช่อง GUTU X ทู นะครับคนดูวันนี้คือผมเล่นหนึ่งสี่นะครับทุกคนผมไปเจอแบบเหลี่ยมอะสเต็ปเหลี่ยมนะเหลี่ยมที่แบบเหลี่ยมหนาๆเหลี่ยมยิ่งกว่าเพชรอีกนะครับคนดูเหลี่ยมจัดเลยอะเรียนมากต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นสตรีมเมอร์คนอื่นนี่เขากดออกแน่นอนแต่ผมไม่กดนะครับผมจะสู้ตายนะทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมผมจะไหวหรือเปล่ากับไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเกรียนๆอย่างเงี้ย เฮ้ยตั้งไอ้วอลอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย ออกไม่ได้โอ้โอ้ โอ้ปัดต่อยปัดต่อยโอ้โหเกินไปเกินไป ก็มาดิ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดค้างกันเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกินไปเป้า เฮ้ยเล่นโกงจัง ไม่เท่าไหร่นะ
Triple kill.
โกงเหรอครับ ต้องเปิดศึกละเปิดศึกมันชุบปานมันชุบกันพร้อมตี ปาดโทเกินไปหรือเปล่าชุบกันอีกด้วยเกินไปอ่ะทุกคนเล่นก็โกงนะจะมาชุบกันอีกอ่ะโอ้โหผมรับไม่ได้อย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ ต้องเอาจริงกันหน่อย เล่นโกงไม่พอชุบกันอีกนะเล่นโกงไม่พอชุบกันอย่าชุบนะ กันเดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่านะครับบอกไว้ก่อน เล่นนะมาดิโผล่มาดิเฮ้ยอย่ามัวแต่แอบดิเฮ้ย มีกันทั้งสี่คนนี้ยังจะแอบอีกเหรอ มาดิ โหดูมันเล่นดูมันเล่น โอ้โหมีทั้งสี่คน โอ้โหชุบกัน นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
First blood.
โหดูมันเล่น มาดิ เอาดิ หมดแม็ก บอกเลย บังอาจ ชุบกันด้วยนะ ใครให้เองชุบกัน เฮ้ย มันจะชุบกันทำไมอ่ะ เฮ้ย เอาไปตาย แหลกแหลกแหลก
Weekends and weekdays we'd spend
โอ้ย โอ้ยอัดตัว อัดตัวเสย โอ้ชุบกันสามก่อนสามก่อนมันชุบมันชุบ
First blood.
นี่แน่ชุบเหรอ อืม ไอตัวชุบไอตัวชุบชุบกันชุบกัน ชุบกันเสยเกินไปนะชุบกันอ่ะไม่หล่อเลยอ่ะจิตใจไม่หล่อเลย จิตใจไม่หล่อเหมือนกูตู่เลยอ่ะ แบมโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่ตาย เฮ้ย
Hello.
ไม่ไหวละกูโตผู้เจอกับสี่มหาเกรียนเทพมึงทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้นะเฮ้ยเกินไปนะ มาดิ มาดิ มาดิครับ
Wow.
วิ่งมาก็ล่วงดิครับล่วงดิครับ อืม ไม่เท่าไหร่นะเอาจริงอ่ะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ อัดตัวไปหนึ่งเจ็บมากเจ็บมากเจ็บหน้าดู มาดิเอาแนบจะอะไรก็มาเหอะ จะเหลี่ยมขนาดไหนก็มา มาดิเดินรอก็มาไม่ได้หวั่นครับ
First blood.
มีสี่คนจะเดินรอจะอะไรก็มาเลย
Double kill.
มาดิ ว่ะ พี่ชนะมาหมดแล้ว ว่าว่าพี่แอบแป๊บนึงนะมันมันเล่นเหลี่ยมพวกนี้มันชอบชุบกันนะครับ มาดิครับ อย่าให้พี่เอาจริงแค่นั้นแหละ เล่นเหลี่ยมใส่พี่ก่อนนะพี่ช่วยไม่ได้ยิงขาไป นี่ไงล่ะ ต้องเจอเอาจริง ถ้าฝั่งตรงข้ามเลิกเกรียนผมจะเลิกน่ารักฝั่งตรงข้ามมันเกรียนจัดเลยอ่ะชุบกันด้วยแล้วก็มันอัดตัวด้วยนะมันเล่นเหลี่ยมด้วยมันเดินรอกันทั้งนั้นเลยมันไม่กระโดดเลย ดูดิเห็นปะโอ้โห มาดิครับ มาดิครับจุบจุบกันเลย โอ้โหดูมันดูนักแข่งเก่า ชุบกันเสย เฮ้ยไปโดนไอ้บอลเฉยเลย
First blood.
เฮ้ยมาดิ ตึงๆหน่อยละกัน โอ้ยไม่ถึก
Triple kill.
นี่มาเล่นขี้โกงอะเนี่ย อือหือศัตรูเล่นขี้โกงจังเลยโกงกว่านี้ไม่มีแล้วมั้ง ไปไปเลยเราแอบไว้แอบไว้ แอบมันอยู่ไหนอะทุกคน อ้อมมันอ้อมไว้มันอ้อมหลังเว้ย โอ้โห
First blood.
โอ้โหมันสามศพ ได้ นี่เตือนด้วยความหวังดีแล้วนะ เล่นกันอย่างนี้เลยใช่ไหมอัดตัวสามศพดีดีมาก อัดตัวสามศพด้วยนะโคตรดีเลยเกินไปนะ มาดิ มาดิ ไม่ได้กลัวอะไรเลยอ่ะ มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ย มาเลยครับ
First blood.
มาเลยครับ
Double kill.
อ้าว ห่วง ตายแล้วเหรอ ยิงกับคนเกรียนๆนี่มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยโดนซ้ำศพอ่ะมันก็สนุกมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะทุกคน โอ้โหคนดูต้องบอกว่าจะเหลี่ยมจะเกรียนขนาดไหนถ้าฝีมือไม่ถึงก็เอากูตู่ไม่ลงนะครับไม่ว่าจะเล่นระเบิดหรือว่าจะชุบกันนะใช่ไหมเฮ้ยผมยิงคมนะไอคนเหลี่ยมยิงคมหรือเปล่าถ้าใครอยากดูคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ GUTU X2 นะครับถ้าใครอยากดูคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างล่างนะครับผมผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะทำให้ดูกันเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปับปับปุดับปับปุ๊บปรับปับเอ้ย แล้วสำหรับเพจ แก๊ส X ทู น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ แก๊ส X ทู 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 แล้วเจอกันนะครับ